สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube ทุกคนนะครับ ห่างหายไปหลายวันนะครับ วันนี้ได้ขึ้นมาข้างบนนะครับ เพราะว่าลงข้างล่างไม่ได้นะครับ น้ำเยอะมากนะครับ ตรงคลองน้ำ เดี๋ยววันนี้ได้โอกาสขึ้นมาดูข้าวโพดนะครับ พ่อใหญ่ใจดีบอกว่า เดี๋ยวถ้าว่างๆก็มาเก็บข้าวโพดไปต้มกินนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาส ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องรับชมด้วยนะครับ ก็เก็บไปกินแล้วบ้างบางส่วนนะครับ ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ออกฝักเยอะมากครับ ไปไหนไม่ได้เลยครับ ช่วงนี้ฝนชุกครับ ก็เดี๋ยว ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะได้มาเก็บข้าวโพดไปต้มกินนะครับ ก็พาพี่น้องมารับชมบรรยากาศไปด้วย ในส่วนของมันญี่ปุ่นก็ต้องอีกรอประมาณสักเดือนสองเดือน 2 เดือนนะครับ ถึงจะได้กู้ ก็รออีกสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ วันนี้เลิกงานเร็วปกตินะครับ ก็ได้มีเวลาได้ขึ้นมาบนสวนนะครับ รุ่นนี้ยังไม่ออกฝักนะครับ ส่วนฝั่งนู้นออกฝักแล้วนะครับ ก็จะเป็นรุ่นๆไปนะครับ กินหมุนเวียนกันไปนะครับ รุ่นเก่าหมดก็กินรุ่นใหม่ ระหว่างที่รอใบกาม่านะครับ ก็เดินชมสวนไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ ไปไหนไม่ค่อยสบายใจนะครับ เดี๋ยวได้ใบกาม่าก่อนเดี๋ยวจะ พาไปท่องในเมืองนะครับ ในส่วนของมันญี่ปุ่นนะครับ ยอดใบนะครับ ยอดอ่อน ผมเคยเอาไปผัดกินนะครับ ผัดใส่น้ำมันหอย อร่อยมากครับ ไม่แพ้ผักบุ้งเลยนะครับ ถ้าพี่น้องคนไหนไม่เคยทำไม่เคยกินนะครับ ลองทำดูได้เลยนะครับ รสชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เผลอๆอร่อยกว่าผักบุ้งอีกนะครับ ออกฝักเยอะมากเลยนะข้าวโพด มันญี่ปุ่น ตรงแปลงนี้นะครับ เพราะว่าทุกๆปีหัวจะใหญ่มากครับ หัวรุ่นแขนนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูปีนี้นะครับ ว่าหัวมันจะ ใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวต้องรอถึงเวลากู้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ถ่ายบรรยากาศให้ดูทุกมุมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างบนนะครับ ว่าแตงโมยังอยู่ไหมครับ เพราะว่าช่วงนี้ฤดูแตงโมนะเยอะมากนะครับ มาอยู่นี่กินแตงโมแทบจะทุกวันนะครับ แต่อย่างว่านะครับผู้ใหญ่ใจดีนี่ขนมาไว้เต็มตู้เย็นเลยนะครับ ภาพไม่สว่างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ผมจะให้ดูท้องฟ้านะครับ ตั้งแต่ผมมาถึงนี่นะครับ ตั้งแต่วันที่ 25 เดือนที่แล้วนะครับ ตกแทบจะทุกวันเลยนะครับฝน ลืมให้ดูแตงโมนะครับ หายไป2ลูกแล้วนะครับ เหลือลูกเดียว ไม่แน่ใจนะเน่านะครับ ก็คงต้องทิ้งนะครับ ปีนี้แปลกมากนะครับ เกาหลีฝนชุกมากนะครับ ตกแทบทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนจบคลิปนะครับ ผมขอเล่าเรื่อง ที่ผมไปทำใบกาม่านะครับ ไปที่มหานครแทกูนะครับ พี่น้องบางคนก็อาจจะได้ยิน มหานครแทกูนะครับ โอ้ย ใหญ่อลังการมากครับ เฉพาะบขส.ที่แถวแถวบ้านเราก็เรียกว่าหมอชิดนะครับ เทอร์มินอลนะครับ 7-8 ชั้นเลยนะครับ ระบบ คมนาคมของเขานี่สุดยอดมากครับ จำทั้งรถไฟฟ้าใต้ดิน รถไฟฟ้าบนดิน เชื่อมกับ เทอร์มินอลนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ระบบขนส่งเขา ดีมากเลยนะครับ ไปไหนมาไหนสะดวกมากนะครับ เดี๋ยวก็ไม่แน่ต่อไปนะครับ อนาคตของมหานครแทกูนะครับ ก็อาจจะ ได้แยกออกมาเป็นจังหวัดนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะครับ วันนั้นผมไปทำใบกาม่าที่แทกูนะครับ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ เลย ไม่ได้ถ่าย วิดีโอมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ บ้านเมืองเขาสุดยอดนะครับ สะอาดสะอ้าน จัดวางแผนทำผังเมืองได้ยอดเยี่ยมมากเลยครับ โดยเฉพาะระบบการคมนาคมนะครับ อยู่ติดกันเลยนะครับ ทั้งรถไฟฟ้าความเร็วสูง รถไฟฟ้าใต้ดิน แล้วก็ เทอร์มินอลของ ตัวของ รถบัสเองนะครับ แล้วก็ในสวนของทอปินอลเองก็จะมี ห้างสรรพสินค้าใหญ่โตอลังการมากนะครับ เดินเที่ยวทั้งวันนะเที่ยวไม่หมดนะครับ 2-3 วันด้วยซ้ำไปนะ ตามที่ผม เห็นด้วยสายตานะครับ ใหญ่มากครับ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสได้ไปอีกครั้งนะครับ ไปที่แทกูนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศที่แทกูให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ตกทุกวันนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องดูท้องฟ้านะครับ อาทิตย์นี้ฟ้าไม่เปิดเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าไม่มีสิทธิ์ได้เห็นดวงตะวันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนจบคลิปนะครับ ผมก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชม และให้กำลังใจกันตลอดมา ผมหวังว่าพี่น้องทุกคน คงจะให้กำลังใจกันตลอดไปนะครับ เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ